ค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับรถกระบะ Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะทุกท่าน ทรงสวยดูดี สี่ ประตูด้วยนะคะ ราคาเงินสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน โล กระจกปรับข้างไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ วิทยุเดิมโรงงานค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมท แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี ห้องโดยสารกว้างนะคะ รถอยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะ คันนี้ทางด้านผู้ขายต้องการขายเงินสดนะคะ ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Ford Ranger ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ เรามีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป เน้นติดต่อกันโดยตรงและนัดหมายไปดูรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ